สวัสดีค่ะ มากินข้าวนะคะ แกงเผ็ดลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลา ค่ะมากินกันได้เลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ มีพริกโรยนะคะ แขะเลยราดจานเดียว ถ้าเหมือนถ้ามีขนมจีนก็กินได้นะคะ ขนมจีน มะเขือเปราะค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาหาปลา ตอนกรุงเทพนะคะ สมัย ห้าสิบปีที่แล้วอะ เป็นแบบทุ่งทุ่งนาเลยนะคะ หาปลา แล้วก็หาผักผักบุ้งก็เยอะ ดอกสโหน่ก็เยอะ ของเยอะ เอ่อ คือว่าอุดมสมบูรณ์เหมือนกับต่างจังหวัดนะคะ รถราถนนไม่ค่อยเยอะนะคะ มาปัจจุบันนี้ถนนเยอะ ต้นไม้ที่เขาปลูกปลูกกันเอาไว้นะคะ ข้างทางนะคะ ก็เป็นถนนคอนกรีตหมด ก็หาพวกปลาพวกอะไรเนี่ยลำบาก ปลูกบ้าน บ้านเรือนน่ะเยอะ ทำถนนก็เยอะ ตอนนั้นก็ ตอนเล็กอะ ไปหาผัก อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละค่ะ แต่กรุงเทพสมัยนั้น ยังไม่เจริญนะคะ จะมีท้องทุ่งนาเยอะ คนปลูกข้าวเยอะ หาปลาได้ง่ายตอนเล็กๆนะคะ วิทย์เขาจะเรียกว่าวิทย์คลองไปเจอคลองตรงไหนก็วิทย์นะคะ ก็เหมือนบ้านนอกเรานะคะ กรุงเทพมาปัจจุบันนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะ ท้องทุ่งปลาเปอหรือว่าต้นไม้มีแต่คอนกรีตหมด แล้วก็บรรยากาศหายใจสะดวกมาก ปัจจุบันกรุงเทพนะหายใจลำบากถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้ในบ้าน เลยว่าทำ บ้านให้ให้มีเป็นธรรมชาติที่ดี เนี่ยแกงลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะคะ พูดคุยไปด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่ง อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ จำได้ว่าอยู่ที่ห้วยขวาง ตอนนั้นเนี่ยบ้านช่องไม่เยอะก็เหมือนเนี่ยมองไปข้างหลังก็จะเป็นท้องทุ่งนา เกิดมีพายุอ่ะ พัดมาเป็น ลมหมุนอ่ะ จำได้นะคะจำได้ หมุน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 เราวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีหมุน พัดตัวเรานะคือให้ลอยขึ้นพื้นเลยโอ้ตกใจมากเลย ลอยลอยขึ้นพื้นไปเลยนะคะ ขึ้นตัวเองขึ้นขึ้นแบบลอยสักพักนึงก็หล่น มาอยู่ที่เดิม โอ้ โดนครั้งนั้นนะคะเข็ด วิ่งหนีไม่ทันวิ่งหนีลมลมหมุนไม่ทัน ยังเด็กด้วยตัวเล็กอะ ประมาณเจ็ดขวบเลยแหละ เวลา สมัยนั้นบ้านบ้านตึกบ้านช่องมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันก็เลยลมพัดหมุน เขาก็เรียกว่าลมหมุน มาเดี๋ยวนี้แหละค่ะบ้านช่องเยอะเวลาลมมาก็ ไปติดบ้านก่อนนะคะหมุนไปตรงบ้าน สมัยนี้ก็คลอง น้ำก็ท่วมง่าย เพราะว่าส่วนมากจะทำถนนเยอะปิดคลองน้ำปิดอะไรพวกนี้นะคะ กินข้าวกันนะคะเผ็ดไม่เผ็ดนะคะแกงนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่ กินไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยเนาะ มะเขือต้มให้สุกๆ บางคนก็ทำกรอบแต่ว่า มะเขือเปราะพอลงลงไปแล้วนะคะใส่แกงมันก็จะนิ่มค่ะ ถ้าคนเราหิวข้าวมากนะกินนิดเดียวก็อิ่ม แซ่บดีค่ะเดี๋ยวขอจามก่อนนะคะ มันจะเป็นหวัดนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นหวัดอื้ออื้ออื้อต้องกินน้ำอุ่น น้ำเย็นไม่เคยกินนะคะ กินน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ ที่ไม่ต้องแช่ สมัยนี้ก็ลำบากเนาะ ส่วนมากคนจะผิดศีลกันเยอะนะคะ ผิดศีล ผู้ชาย มีเมีย ก็ยังมีเมียน้อย ผู้หญิง สามีอยู่เราไม่เข้าข้างใครนะ ผู้หญิงสามีอยู่ก็ยังมีชู้ แต่ปัจจุบันนี้ คนส่วนมากจะยกย่องนะคะ คนที่เคยทำผิดศีลก็ ยกย่องปอปั้นเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนนะคะ เอ่อ เด็กดึกมันก็เอาตามเนาะ พ่อแม่ มีชู้ นะคะ มันก็ทำให้ลูกอะ ออนไลน์สมัยเนี้ย มัน มันไปถึงหมดนะคะ ว่าพ่อแม่เราทำอะไรอะไรเอาไว้นะคะ มันก็จะเข้าถึงหมดเลยนะคะ ตอนจนโตเรา เราจะปิดบังลูกยังไงก็ปิดไม่มิดหรอกค่ะ เพราะออนไลน์นี่มันไปถึง แต่สิ่งที่ว่าถ้าพ่อแม่รักลูกจริงนะคะ ชอบเล่น นี่อะค่ะ ชอบเล่นออนไลน์ ชอบเอ่อทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์หมดนะคะ อย่าเอาสื่อในสิ่งไม่ดีนะคะ เอาเข้าให้ลูกเห็นนะคะ ให้ให้ลูกเห็น อุ๊ยทำไมแม่เราทำแบบนี้นะทำไมแม่เป็นแบบนี้นะ สิ่งที่แบบเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ที่เราทำให้เห็นนะคะ เราอะนะ จะทำให้ลูกเนี่ยทำตามได้นะคะ ที่เห็นเห็นมาเปิดเข้าไปในเอ่อ ยูทูบ แล้วแบบว่า เราอยากจะดูไอ้ที่มันดีๆหน่อยนะคะ ส่วนมากก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนการไปดูอะลงไหนนะคะ ดูดูช้างค่ะดูก็ติดช้าง ไม่ต้องมามามาจำเจอะไรก็ เออทะเลาะกันอะไรก็ มีชู้มีแฟนใหม่มีโอ้อะไรไม่รู้ปวดหัวหมดแล้ว บางคนก็ทำผิดศีลนะคะ บางคนก็โกหก บางคนก็ไปเข้าข้างกับคนที่เอ่อทำผิดนะคะ ก็บอกเขาดี มันเป็นอยู่ที่พวกเราด้วยนะ ที่เป็นพวก เอฟ ซี ทั้งหลายอะ อย่างไหนที่เราชอบเขา ถ้าเขารู้สึกเราก็เตือนเขาไม่ใช่ว่าเราไปยุยงในสิ่งที่ไม่ถูกนะคะ นี่แหละค่ะ มันเป็นข้อคิดนะคะ จะทำให้ลูกลูกหลานนะคะ เอ่อเข้าไปชม เอ้ย พ่อแม่เราทำแบบนี้ได้ เราก็ทำตามนี่แหละค่ะ ไปว่าลูกไม่ได้นะคะ รักลูกนะคะ เอ่อ พ่อแม่ทำให้ลูก เห็นนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบพูดจริงว่า จะพูดไงเนาะ เข้าไปไปไปดูนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง แต่เราก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์นะ ไปดู ว่าสาเหตุเราต้องไม่ใช่คุณเข้าไปดูแล้วคุณไปว่าเขานะ แป๊บเดียวคุณต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ หรือว่าอยากจะทราบว่าเป็นยังไงคุณต้องไปดู แต่ละที่เขาออกเข้ามาใน YouTube แต่ละครั้งแต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่า ไปดูยังไม่ทันจบนะคะ ม้วนฟิล์มเลยนะคะ ก็ไปด่าเขากันนะเนี่ยแหละค่ะ ถึงทำให้มีศัตรูหรือว่า ด่ากันไปมาทำให้ทุกอย่างนะคะ มัน มีปัญหาเนาะ อยู่กันแบบสงบนะคะ ไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะเอ่อของใครของมันเนาะมันถึงจะดีนะคะไอ้สิ่งที่เขาทำผิดเราไปเข้าข้างในสิ่งไม่ ผิดนะคะ ไปผิดศีลแล้วทีนี้เราจะสอนลูกไงอะเวลาลูกลูกโตมาลูกอาจจะมีครอบครัวมีแฟน พอทะเลาะกับแฟนก็ เออไม่พอใจนะคะ ว่าเป็นแบบนู้นแบบนี้นะ แล้วก็ ลูกก็ทำตาม ลูกก็จะบอกโอ้แม่ แม่เคยเป็นแบบนี้ พ่อเคยเป็นแบบนี้นะ ลูกก็จะไปทำตามแบบนั้นนะคะ เราก็ไปว่าเขาเรียก เขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะคะ นี่คือเรื่องจริงเลยนะ เห็นแล้วปวดหัว ทำทำ YouTube ไม่ ไม่ชอบเข้าแบบไม่ชอบทำแบบเออ เกี่ยวกับการที่แบบว่า ไปเอาคลิปของใครมานะไม่ชอบ ขออภัยนะคะ <coughs> เป็นหวัดค่ะเป็นหวัด ไม่ชอบไปเอาคลิปของใครมาค่ะ ทำของเราเองจะมีคนติดตามน้อยก็ช่างเหอะมันสบายใจนะคะไม่ต้องไปทะเลาะกับใครอะไรอย่างนี้จะกินแบบไหนก็ได้ตามที่เรากินนะไม่อยากไปไปยุ่งเข้าไปดูคลิปนะคะก็ดูคลิปแต่ละคนนะคะที่เขาเป็นดาราให้จบอย่าเพิ่งไปด่าเขาแล้วเข้าไปดูก่อนไปว่าก่อนแล้วเราชอบของใครก็ของคนนั้นไม่ต้องไปยุ่งของคนอื่นไม่ต้องไปแซะตรงนู้นแซะตรงนี้ไอ้คำว่าแซะเนี่ยมันทำให้เราทะเลาะกันยาว ยาวนานนะ แซะคนนู้นไปแซะคนนี้ไปแต่บางคนก็ไม่ยอมจบในการแซะนะคะหาเรื่องเขาตลอดจนอีกอีกฝั่งหนึ่งก็ทนไม่ไหวนี่นี่แหละค่ะเข้าใจ เราต้องหยุดนะคะเราชอบใครเราก็ยกยอเข้าไปสิคะ นะคะเราจะไปไป ละลานนะคะ อีกช่องนึงหรือว่านะเขาทำอ่ะ แต่รู้ๆนะคะที่รู้เนี่ย มีอยู่ช่อง ไม่ไม่เอ่ยชื่อมีอยู่ช่องเดียวเนี่ยแหละค่ะ ชอบแบบไปแซะเขาก่อนเนาะแซะงูนแซะอย่างนี้เอาตัวแทนมาเนี่ยค่ะรู้ค่ะ คนทั่วโลกนะคะเขาก็รู้ว่าเราทำยังไงนะคะมัน พูดแล้วนะคะมัน ทำให้มัน YouTube นี้ทำให้มีสิ่งดีๆเถอะค่ะอย่าทะเลาะกันเลยนะคะดูช้างนะคะช้างน่ารักนะคะคนเลี้ยงช้างนะคะน่ารัก เอฟ ซี เขาก็น่ารักเวลาช้างแห่นะคะก็อู้แห่น่ารักมากนะคะอันนี้นะคะพอเครียดตรงนี้เนี่ยเราลองดูโอ้เปิดไปดูช้างดีกว่าซื้อกล้วยให้ช้างกินอะไรพวกนี้มันสบายใจค่ะ ซื้อกล้วยนะคะเพราะช้างก็ได้กินเพราะช้างตัวใหญ่ก็ได้กินนะคะอันนี้ถ้าคนเครียดมากไปดูช้างดีกว่านะคะ ไป ไปสนับสนุนช้างแล้วก็ดูเอ่อสนับสนุนซื้อข้าวให้ช้าง ซื้อกล้วยซื้ออะไรนะคะ เนี่ยแหละสบายได้บุญด้วย ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะคะ เอฟ ซี ช้างทุกคนนะคะเขาสามัคคีกันนะคะไม่มีการว่าคนนู้นคนนี้นะไปดูอะ แต่เกี่ยวกับดารานักร้องเลยนะโอ้ด่ากันจัง ด่ากันจังเรา เราไม่ไม่ได้เกลียดใครก็ไม่ได้ชอบใคร นะคะ เข้าไปฟังนะคะมีเหตุมีผลนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวดูหูพูดนานไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะ